สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะเรามาถึงดวงครึ่งปีหลังให้กับชาวราศีกุมแล้วค่ะ ดวงครึ่งปีหลังคือกรกฎาคมจนถึงธันวาคม 66 แล้วว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างดูเป็นแนวทาง guideline แต่ว่าด้วยความว่าเปิ้ลเปิดไพ่เนี่ยตั้งแต่มิถุนายนเนาะพลังงานมันนับจากวันที่เปิ้ลเปิดไพ่เลยค่ะไปจนถึงสิ้นปีเนาะว่าคุณจะเจอกับอะไรบ้าง ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีเนี่ยของราศีกุมจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ เช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนค่ะว่าคุณอยู่ในราศีกุมหรือเปล่า หรือจะดูแบบลัคนาก็ได้ค่ะจำเป็นต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ลัคนากุมหรือว่าราศีกุมแบบช่องของเปิ้ลคุณสามารถดูได้เลย แต่ถ้าเกิดเฮ้ยเรารู้มาเป็นแบบไทยแล้วเราเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะพยายามฟังแบบสากลแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ตรง อาจจะลองดูแบบไทยก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้ค่ะเป็นคลิปแบบ ทำให้เป็นการกุศลเนอะให้กับคนหมู่มาก เพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้อง take serious วิธีการดูคือเราดูเป็นแนวทาง guideline ค่ะ ดูเพื่อความสบายใจ ดูเป็นเหมือนแบบมันดูล่วงหน้าเนาะ ดูเพื่อรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ถ้ามันดีเราก็น้อมรับไว้จะได้มีกำลังใจเป็นพลังบวก ถ้าเกิดว่าฟังแล้วมันมีคำเตือนต่างๆนานา ก็แค่ระมัดระวังเท่านั้นเอง เพราะว่าการดูดวงเราไม่ได้เน้นงมงายเนาะ เราเน้นเพื่อรู้ดวงเพื่อเหนือดวง แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย ในเมื่อเรารู้ว่าเอ้ยมันจะเกิดเรื่องนี้ และเราต้องระวังสมมุติถ้าเกิดบอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะใจร้อนนะ จะทะเลาะกับคนอื่นนะ เราก็ป้องกันไม่ให้ตัวเองใจร้อนหรือว่าทะเลาะกับคนอื่นมันก็จะช่วยลดความทะเลาะเบาะแว้งได้ถูกไหมพอถึงเวลาจริงๆคุณก็อาจจะไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยก็ได้นะคะนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ วันนี้เรามีอุปกรณ์เยอะมี Astro Dice ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะคะ ใครสนใจอยากจะลงเรียนราคา 590 บาทนะ เราไปดูก็ได้ค่ะว่ามันคืออะไรจะเรียนยังไงอะไรเงี้ย สนใจก็ทักมาลงเรียนกันได้ เป็นคอร์สประจำปีนี้ของเปิ้ลนะคะ มาเริ่มต้นกันเลย ราศีกุมลัคนากุมค่ะ การงาน การเงิน ความรักสุขภาพ เปิ้ลจะพูดให้ cover ทุกเรื่องนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างมา เรามีไพ่อีกหลายอย่างมาก เดี๋ยวเราจะใช้หลายสิ่งนะคะ10ถ้วย โอ้ energy ดีมากใบแรก Hermit 10ไม้ โอ้โห 10ถ้วย 10ไม้ 2ถ้วย ว้าว 7ถ้วย Awakening หรือว่า Judgment นะคะ The Tower The Lovers Wow Death and Rebirth Strength โอ้ไพ่ Major Arcana เยอะมาก Five of Cups ไพ่ถ้วยก็เยอะนะ เดี๋ยวขอดู Major ก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 Major Arcana 6 ใบต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าพลังงาน ดวงของคุณในครึ่งปีหลังต้องบอกว่ามีเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น 6 เดือนนี้นะ เหมือนเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างเลยนะ ตอนที่พูดก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ มันมี The Tower ขึ้นมา แปลว่า 6 เดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่คุณไม่คาดฝันก็ได้ มันเหมือนไม่คาดฝันไม่ได้แปลว่าต้องตกใจจนเกินไปนะ แต่ว่ามันแค่ว่าคุณไม่ได้วางแผนไว้ คุณไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรแบบนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรแบบนี้ได้ เพราะเราไม่รู้สถานการณ์ล่วงหน้าเนอะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ในการเตรียมตัวก็คือ มีสติระมัดระวังในทุกๆสิ่งที่มันเข้ามาเท่านั้นเองเนาะถ้าเกิดคุณใช้สติในการแก้ปัญหามันจะผ่านพ้นไปได้ ในพลังงานต้องบอกว่าคุณใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะไพ่ถ้วยเยอะเนาะมันจะเป็นจังหวะที่คุณจะมีความสับสนวุ่นวายอะไรเงี้ยเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องความรักตลกมากเลยเพราะว่ามันมีไพ่เกี่ยวกับถ้วยเกี่ยวกับความรักเยอะมากเลยนะทั้ง The Lovers ทั้ง2ถ้วยแล้วก็10ถ้วยนะมีไพ่ Hermit เป็นไพ่ที่คุณควรจะต้องอยู่นิ่งๆในพื้นที่เพื่อคิดทบทวนวิเคราะห์แยกแยะต่างๆนานาด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง คิดดีๆก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้นะคะมีไพ่5ถ้วยอยู่ใต้สำรับ แปลว่าบางทีเรามีความ เศร้าหน่อยทุกข์เยอะเหมือนกันแบบที่เราแบกไว้เนอะเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้ปรึกษาใครเพราะมี Hermit ด้วยแล้วก็มีไพ่10ไม้คือคุณค่อนข้างแบกภาระความรับผิดชอบของที่บ้านก็ได้ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วต้องบอกงี้คุณอาจจะมีปัญหากับครอบครัวอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนานาแต่ด้วยความรักเนอะรักด้วยแต่ก็แบกด้วยมันก็เลยอาจจะมีหลายๆสิ่งที่คุณต้องคิดค่ะว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีคุณจะไปต่อยังไงดีเพื่อให้ครอบครัวโอเคที่สุดแต่คุณเป็นคนรักครอบครัวนะ10ถ้วยเนี่ยมันชัดเจนว่าคุณก็จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะ Awakening ขึ้นมาคุณแค่ทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่คุณจะไหวก็แล้วกันเนอะเพราะว่าสถานการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรเกิดขึ้นได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็มีการถ้าเกิดคุณยังอยากไปต่อคนคนนี้มันจะต้องมีการ rebirth อะ transform เปลี่ยนแปลงเกิดใหม่แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนคุณต้องให้อภัยความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคุณมันมีปัญหามันมี5ถ้วยแปลว่าคุณไม่ได้ move on จากความคิดเนาะแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนมีคู่แล้วมันเกิดมีความระหองระแหงหรือทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะแล้วคุณ มันเหมือนเราอยากให้เขาอยู่นั่นแหละเรายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์แต่เราไม่ move on จากเรื่องเก่าๆเรายังไม่ให้อภัยตัวเองยังไม่ให้อภัยเขามันก็จะมีปัญหาความสัมพันธ์ได้เป็นระลอกระลอกนึกออกปะเพราะฉะนั้นจากไพ่เขาก็เลยแนะนำว่าคุณจำเป็นจะต้องให้อภัยอย่างแบบแท้จริงและเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยแปลว่าไอ้การที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เป็นที่เราหรือเป็นที่เขา ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบจริงจังนะ มันจะสามารถไปต่อได้นะ แต่ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่พยายาม ปรับจูนเข้าหากันอะความสัมพันธ์มันก็จะยาก มันก็จะยังมีอุปสรรคปัญหาไปเรื่อยๆ อีกทั้งนะ ต้องพูดแบบนี้มันมี The Lovers ด้วย อันนี้พูดให้เตือนแบบระวังไว้เฉยๆว่ามันมีโอกาสที่จะมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ได้ พอเวลาความสัมพันธ์ของคน2คนอะมันมีช่องว่างเนาะ แบบมีปัญหากัน มันก็เป็นช่องที่ทำให้มันมีบุคคลอื่นเข้ามา รวมถึงคุณมีเสน่ห์ด้วยค่ะ มันมี The Lovers ขึ้นมา แปลว่าช่วงนี้คุณก็มีเสน่ห์อีก แปลว่ามันถึงมี The Tower ขึ้นมาว่า ถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา แล้วปรากฏว่าบังเอิญมันดันเป็นจังหวะเวลาที่มันจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ มันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณมีปัญหาแน่นอน ทำให้คุณอาจจะตัดสินใจไปต่อหรือว่าจะพอ ในสถานการณ์แบบนี้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิด อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็แล้วกัน ให้คิดดีๆว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ผลกระทบคืออะไร ถ้าทำแบบนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะคืออะไรนะ แต่จากไพ่รักครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีบุตรมีลูก หรือว่าความรักมันยังมากกว่าความทุกข์หรือการแบกของคุณควรจะไปต่อความสัมพันธ์นี้นะ แต่มันจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง จำเป็นจะต้องให้อภัยกันจริงๆเท่านั้นเองนะ ส่วนใครที่เป็นคนโสดคุณแบบอยู่กับตัวเองนะ introvert นะ อยู่บ้านไม่ค่อยไปไหนนะ จังหวะเวลาช่วงนี้ค่ะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานด้วยสิ่งต่างๆนะ ที่ทำให้คุณอาจจะพบรักแบบกระทันหันได้ คนโสดนี่ค่อนข้างจะดีดามากกว่าคนมีคู่เนอะ เพราะคนมีคู่พอมีเสน่ห์แล้วมันมีปัญหาถูกปะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนโสด คุณจะเหมือนแบบด้วยงาน คุณก็จะรู้สึกว่างานยุ่งแบบนี้มันจะมีได้ยังไง งานก็เยอะ ทำงานอยู่กับที่บ้าน ต้องดูแลที่บ้านนู่นนี่นั่น ไม่มีเวลาไปหาแฟนอะไร อยากมีก็อยากมีนะ จังหวะช่วงนี้ค่ะ เปิ้ลจะบอกว่ามันจะมีโชคชะตานำพาให้คุณเจอ 7 8 9 กันยาตุลามีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้เจอคนที่แบบถูกใจใช่เลยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วมันจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะ แต่ก็ไม่ต้องรีบเหมือนกัน เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ย คือพอเจอแล้วมันจะแบบเหมือนตกหลุมรักอะ เหมือนแบบว่าโอ๊ยแบบรักแรกพบอะไรแบบนี้ก็ได้ มันเหมือนโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอกัน แต่ค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าคุณสองคนมีความแตกต่างกันค่ะ จากไพ่ที่เปิ้ลเห็นอะ คือมันจะปิ๊งปังนะ แต่พอเวลาคุยกันหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างหลายๆอย่างก็แล้วกันที่มันต้องปรับจูน มันไม่ใช่ว่าแบบโอ้เข้ากันได้ 100% อะไรเงี้ย มันไม่มีหรอกเนาะ ความสัมพันธ์ที่แบบเราสองคนเกิดมาจากครอบครัวต่างกัน พื้นฐานการเลี้ยงดูต่างกัน แล้วมาถึงปุ๊บมันจะเข้ากันได้ทุกเรื่อง ไม่ มันต้องปรับจูน เพราะฉะนั้นอย่ารีบนะ รวมถึงหลายคนเนี่ยที่แบบตอนนี้โสดก็จริง แต่ว่าเราผ่านความผิดหวังมา หรือกลัวเจ็บ กลัวผิดหวังไม่เอาละความรัก อยู่กับตัวเองคนเดียวดีกว่า อยากจะโสด พอยิ่งคุณอยากจะโสด คุณมีโอกาสที่คุณจะเจอค่ะ จากนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าหน้าที่การงาน การออกไปทำงานต่างๆ แล้วโชคชะตาก็นำพา มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องพยายามเลยนะ แล้วมันก็จะเจอเอง คุณมีเสน่ห์ค่ะ มีทั้ง7ถ้วย มีทั้ง The Lovers ต้องยอมรับว่าคนราศีกุมคุณจะมีเสน่ห์มากในช่วงครึ่งปีหลัง เราก็ enjoy ชีวิตค่ะ อยู่อย่างมีความสุขก็แล้วกันเนาะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พอคุณมีความสุขอะ ถ้าคนเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเดิม โอเค คุณโอเพน แต่ถ้าเข้ามาแล้วทำให้คุณทุกข์กว่าเดิม คุณจะปิดกั้น แล้วคุณจะไม่เอา ก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกัน เพราะว่าอยู่โสดคุณก็ happy คุณจะมีคู่ถ้ามีคู่ที่ดีคุณก็จะ happy ยิ่งขึ้นประมาณนี้เนาะเราพูดเรื่องความรักก่อนเลย เพราะว่าพลังงานความเป็นครอบครัวความรักค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดเราตัดสินใจจะไม่มีคู่อะไรเงี้ยเราก็มีความสุขกับครอบครัวนะก็รู้สึกว่าพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยคนรอบตัวคุณก็ค่อนข้างจะ โอเคนะคะ ใครทำงานมาถึงเรื่องงานบ้าง ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ นะหรือทำงานที่บ้านทำงานกับครอบครัวทำงานที่เกี่ยวกับความรักอะไรต่างๆนานาหรือทำงานที่ต้องดูแลคนเยอะๆเนาะมีไพ่10ไม้ขึ้นมาแปลว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้านายเราเป็นเจ้าของกิจการเราทำกิจการครอบครัวหรือว่าเรามีลูกน้องบริวารเยอะทำงานในองค์กรก็ตามแต่ว่ามีลูกน้องบริวารเยอะและเป็นงานที่เราต้องใช้จินตนาการไอเดียความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นมากเปิ้ลคิดว่าคุณจะสามารถทำได้ดีถ้าเกิดเป็นงานประเภทนี้แล้วก็งานที่คิดวิเคราะห์วางแผนคุณเป็นคนอาจจะไม่ได้พูดเยอะเนาะคือนิสัยจริงๆคุณจะพูดเยอะหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ในช่วง6เดือนเนี้ยคุณจะพูดน้อยแล้วก็คิดวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นซึ่งเปิ้ลก็คิดว่าดีบางทีมันเหมือนด้วยความว่าสับสนเนาะไม่รู้จะเอายังไงดีคุณก็เลยอาจจะอยากอยู่กับตัวเองเพื่อหาทางออกอยู่ในถ้ำเข้าถ้ำอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเพราะมันมี The Tower ขึ้นมามันมีโอกาสที่คุณจะอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดตัดสินใจชั่ววูบแบบเนี้ยเป็นไปได้ในทุกๆเรื่องนะเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังให้ดี งานที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการฟังพูดอ่านเขียนเนาะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นมากสำหรับคุณเปิ้ลคิดว่าการงานโอเคนะ แล้วถ้าเกิดใครเรียนอยู่หรือว่าต้องการอยากจะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมต่อยอดความรู้ก็ดีจังหวะช่วงเนี้ยดีในการที่คุณจะไปเรียนมันอาจจะเป็นเหมือนแบบถึงเวลาละที่เราควรจะต้องไปเรียนเพิ่มถึงเวลาละที่เราต้อง up skill เงี้ยก็ได้หรือใครที่เป็นเด็กเนาะเป็นน้องๆหนูๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่ค่ะจังหวะช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่คุณอ่านหนังสือรู้เรื่องมีสมาธิอยู่กับตัวเองอ่านหนังสือซะก็จะดีนะแต่ถ้าเกิดตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณว้าวุ่นใจนะ7ถ้วยมันบางทีมันมีหลายสิ่งที่คุณอยากทำฟุ้งในหัวแนะนำว่าให้อยู่กับตัวเองนั่งสมาธิหากิจกรรมที่เสริมสมาธิทำและคุณจะเหมือนดีขึ้นใช้คำนี้เพราะมันมี Hermit คู่กับ7ถ้วยเนาะคือ7ถ้วยมันคือความฟุ้งแต่ Hermit มันคือการแบบอยู่กับตัวเองคิดวิเคราะห์นั่งสมาธิเข้าวัดสวดมนต์อะไรต่างๆนานาที่ทำให้เราโอเคขึ้นก็เป็นไปได้คือการที่คุณอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะทำให้คุณหาทางออกได้เปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะเพราะว่าคุณอาจจะเหมือนเป็นคนที่แบบอยากตัดสินใจด้วยตัวเอง มีอะไรก็รู้สึกพึ่งพาตัวเองมากกว่าแบบเนี้ยซึ่งคุณทำได้ค่ะ แต่มันจำเป็นจะต้องเหมือนไม่ฟุ้งอะเราจำเป็นจะต้องพักสมองเราบ้างเพื่อที่จะมาคิดทีละเรื่องเนาะมันถึงจะโอเคไม่ว่าปัญหาตอนนี้ที่คุณกังวลฟุ้งอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ต้องคิดวิเคราะห์ทั้งสิ้นนะคะแล้วมันมี5ถ้วยด้วยแปลว่าเราจำเป็นมากเลยที่เราจะต้องเหมือนให้อภัยตัวเอง move on จากอดีตในเรื่องการงานถ้าเราทุกข์เสียใจในเรื่องการงานมาโอเคคุณก็ move on ค่ะพยายามบอกว่าโอเคเราเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเปิ้ลเห็นจังหวะของคุณด้วยนะว่าคุณมีโอกาสจะได้งานใหม่ถ้าเกิดคุณหานะแต่ถ้าเกิดคุณไม่หาคุณยังทำที่เดิมคุณจะสามารถหาคำตอบหรือหาทางออกกับปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาได้นะประมาณนี้ซึ่งก็ ไม่ได้แย่ ไม่มีไพ่เหรียญเลย แปลว่าในช่วง 6 เดือนนี้เราอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากในเรื่องการเงิน แปลว่าไม่ได้มีอะไร มากมาย ไม่ได้มีเงินเข้า ไม่ได้มีโชคลาภ แล้วก็ไม่ได้มีการเสียเงินอะไรเยอะแยะ แต่ว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายกระทันหันได้นะ เพราะว่ามีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นใช่ไหม มันรวมถึงการเงินด้วย มันอาจจะมีอะไรเสียอะไรพังที่คุณต้องซื้อ ต้องเสีย ต้องซ่อม ต้องอะไรแบบนี้เป็นไปได้ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับแฟน เกี่ยวกับครอบครัว เป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำคือรายได้มันจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ถ้าคุณทำงานประจำมันจะเหมือนเดิมนะ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวมันจะทรงๆ มันก็จะไปต่อได้เรื่อยๆนะ พยุงพยุงไปอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าใช้ค่าใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็น เก็บสำรองไว้ เพราะว่าในช่วงเดือนกันยายนค่ะ มันอาจจะมีโอกาสที่คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่คุณไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนาะ และเราอาจจะต้องเหมือนไปเสียเงินอะไรพวกนั้น ถ้าเรามีสำรองไว้เราจะไม่เครียดไง เราก็จะโอเค แล้วคุณก็เป็นคนที่มีภาระเยอะด้วย นอกจากว่าทำงานหนักมันอาจจะหมายถึงคุณต้องดูแลคนในครอบครัวดูแลคนแบบที่บ้านสามีภรรยาลูกพ่อแม่อะไรต่างๆนานาบริวารอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เราต้องแบกอะไรเยอะและมีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็สำรองเงินไว้เพื่อให้มันมีเงินสำรองในการที่จะแบบใช้จ่ายฉุกเฉินเนาะ แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาเท่านั้นเอง แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าปัญหาคืออะไร คุณจะเข้มแข็งและสามารถผ่านไปได้ค่ะ ใบสุดท้ายของคุณคือ Strength นะ เพียงแค่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาเนาะ คุณจะผ่านไปได้ คิดทีละ step คุณไม่ต้องเอาไปปนกัน บางทีเราคิดถึงอนาคตอันยังไม่เกิดเนาะ แล้วก็นอยกับมัน พยายามอยู่กับปัจจุบันค่ะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าเราจะมีแผน เรามีแผนระยะสั้น เราอย่าไปคิดกังวลจนเกินไป เพราะว่าบางทีเราคิดไปไกลทั้งที่เหตุการณ์มันยังไม่เกิด แล้วคุณก็มานอย อันเนี้ยจะไม่ดีนะ เราพยายามทำอยู่กับปัจจุบัน ทำทีละนิดทีละนิด แผนเป็นอาทิตย์ แผนเป็นวัน แผนเป็นอะไรเงี้ย ให้มันเป็นระยะสั้น แล้วก็ค่อยๆผ่านไป ค่อยๆผ่านไป เป็นการพยุงพยุงเนาะ เป้ยก็คิดว่าคุณจะผ่านปีนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือ ดวงของคนเกิดราศี กุมนะ ต่อมาเราเปิดไพ่ยานาโลกค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคนราศีกุมลัคนากุมบ้าง ในช่วงครึ่งปีหลังค่ะมา ไพ่อยากจะบอกว่าอะไร ใช้ความคิดนี่ไง ถึงบอกว่ามีไพ่ Hermit นะ แปลว่าจะทำอะไรขอให้คุณใช้ความคิดให้จงหนัก มันมีเรื่องคุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มันมีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นมาได้ แต่ขอให้คุณมีสติแล้วก็ใช้ความคิดให้มาก อย่ารีบนะ ในการตัดสินใจใดๆก็ตาม เพราะว่าให้เราคิดถึงผลกระทบค่ะนะ มันอาจจะเป็นผลกระทบที่รุนแรงเนาะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในทางไหนก็ตามนะ มันมีผลกระทบต่อคนอื่นก็ได้ ต่อตัวคุณเองในระยะยาวด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะคะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเพิ่มอีกนะ ตระหนี่ทีเหนียวเห็นไหม ให้ประหยัด เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้อะตอนนี้เราก็รัดเข็มขัดไว้ เพราะว่าเปิ้ลเห็นว่ารายจ่ายมันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นแบบคุณไม่คาดฝัน แต่รายได้เนี่ยมันน่าจะทรงๆนะ เพราะฉะนั้นก็ นะ ประหยัดเอาไว้ตระหนี่ทีเหนียวในที่นี้ก็คือพยายามเก็บเงินไว้แหละเผื่ออะไรจะเกิดขึ้นนะคะ สัมผัสค่ะ ให้พยายามคิดอะไรที่มันจับต้องได้นะ เนี่ยมันมี7ถ้วย มันมีความมโน มันมีความ เขาเรียกนะล่องลอยฟุ้งอะไรเยอะ เลยต้องบอกตัวเองว่าพยายามคิดวิเคราะห์นะ ใช้ความคิดดีๆ แล้วก็ลงมือทำอะไรที่มันฟุ้งอยู่เนี่ย มันก็จะฟุ้งอยู่อย่างนั้นค่ะ ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำสักทีเนาะ เราจะดำเนินมันไปได้ หรือมันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นได้ มันจะต้องอยู่ที่การลงมือทำของคุณ การที่คุณคิดบางทีมีโปรเจกต์ในหัวอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่สุดท้ายก็คือไม่ได้ทำ โปรเจกต์ก็ไม่เกิดถูกไหม เพราะฉะนั้นใบนี้ก็เลยบอกว่าถ้าคุณคิดอะไรไว้ สัมผัสหมายถึงว่าให้ลงมือทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ หรือว่าถ้าเกิดเราไปฟังอะไรใครมา แนะนำว่าคุณจะต้องเหมือนแบบเจอด้วยตัวเองอะ สัมผัสด้วยตัวเองอะ คุณถึงจะยอมรับและเรียนรู้กับมันว่ามันเกิดขึ้นจริง อย่าไปฟังความของคนอื่นเยอะ เพราะว่าเรายังไม่เจอจริงใช่ไหม มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงก็เป็นไปได้เนาะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะ ประมาณนี้ ต่อมาเปิ้ลเปิด Magic of Paper ให้คุณเพิ่มค่ะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรให้คุณราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ 1 ใบมา ไพ่อยากบอกว่า สดชื่นพยายามทำตัวให้สดใสสดชื่นนะ ตอนนี้คุณหมองหม่นมากจริงๆ เพราะว่ามีไพ่5ถ้วย บางทีเราจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ เศร้าหมอง บางคนอมทุกข์หลายๆคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะ คือสุขภาพอาจจะเหมือนแบบซึมเศร้าได้ บางทีเพราะว่าเราคิดอยู่คนเดียวเนาะ เพราะเรามีปัญหาอะไรที่ต้องเราแบก แล้วเราไม่ได้ไปปรึกษาใครเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าพึ่งใครไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็ตามเนาะ คุณก็จะดิ่งกับมันค่ะ เพราะคุณอยากจะหาทางออก สิ่งที่เปิ้ลแนะนำคือคุณพยายามหยุดจากการคิดก่อนนะ แล้วไปหา อะไรนะ กิจกรรมอะไรที่ทำให้คุณมีสมาธิ ให้คุณจิตว่างชั่วขณะหนึ่งเนาะ นั่งสมาธิสวดมนต์ หรือว่ากิจกรรมแบบฟังเพลงบรรเลง ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ อะไรก็ได้ที่ให้คุณหยุดจากความคิดฟุ้ง ระดับหนึ่ง แล้วคุณจะสดชื่นมากขึ้น หรือจะไปเที่ยวก็ได้เนาะ ไพ่ใบนี้มันคือแค่บอกว่าโอเค คุณจำเป็นจะต้อง คณะเรียบเรียงการคิดวิเคราะห์ให้ดีนะ แล้วคุณจะต้องแบบสดใสมากขึ้นนะ จำเป็นจะต้องสร้างความสดใสให้กับตัวเองด้วย ทำอะไรที่คุณมีความสุข ทำซะ แล้วก็หลุดออกจากความเศร้าหมองนะ อันนี้เตือนไว้ เมื่อกี้เราลืมพูดเรื่องสุขภาพไปเลยเนาะ สุขภาพถ้าเกิดคุณไม่สบายอยู่ คุณมีโอกาสที่จะเจอหมอเก่งนะ ใช้คำนี้นะ มันก็จะโอเค มันก็จะผ่านไปได้ แต่ว่าระมัดระวังเรื่องการทำงานหนัก แล้วมันอาจจะเจ็บป่วยได้จากการทำงานหนักคิดเยอะคิดมากของคุณ และก็ซึมเศร้าเมื่อกี้ที่เป็นพูดแล้วเนาะ มีการดิ่งซึมเศร้าไบโพล่าเป็นไปได้ รวมถึงอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ได้ กินข้าวไม่ตรงเวลากระเพาะคากลมเขาเรียกนะ กรดไหลย้อนอะไรเงี้ย เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ระมัดระวัง ให้ดี อารมณ์ด้วยนะ อารมณ์ก็คือทั้งอารมณ์ดิ่ง อารมณ์หงุดหงิดงุนง่านเป็นได้หมด แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพกายก็คือ กระเพาะลำไส้นะ แล้วก็อุบัติเหตุด้วยค่ะ เพราะมี The Tower ขึ้นมา มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติตลอดครึ่งปีหลังนะ อันนี้เตือนไว้ บางทีเราหงุดหงิดใช่ไหม พอบอกอารมณ์หงุดหงิดปุ๊บ เกิดอุบัติเหตุคืออะไร มันอาจจะไม่ได้รุนแรงก็ได้ค่ะ อาจจะเหมือนแบบเตะโต๊ะตกบันไดมีดบาด หรือว่าถ้าเกิดคุณขับรถ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเหมือนกันเนาะ อันนี้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้นะ ต่อมาเดี๋ยวเราเปิดไพ่นี้ให้ด้วยเนาะว่าแล้วเราจะไปไหว้พระขอพรทำยังไงให้มันแบบว่าแก้เคล็ดหรือว่าเป็นกำลังใจเนาะจริงๆถ้ามันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเปิ้ลก็แนะนำว่าทำบุญโลงศพทำบุญโรงพยาบาลหน่วยแผนกอุบัติเหตุก็ได้หรือว่าบริจาคเลือดอะไรแบบนี้เนาะก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะแอสโซไดค่ะมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมมา ราศีมังกรราหูเหนือเรือนที่10โอ้การงานโดดเด่นมากเลยราศีมังกรก็เป็นเรือนที่10เหมือนกันเรือนที่10พูดถึงความสำเร็จและการงานค่ะแปลว่าปีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะต้องมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้นนะคุณจะต้องแบบมีการดูแลคนมากขึ้นคุณอาจจะก้าวหน้าประสบความสำเร็จคือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วต้องดูแลคนเยอะขึ้นและคุณอาจจะต้องเป็นหัวขององค์กรในการที่จะต้องนำพาไปก็ได้ จะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นมันเลยมีเรื่องให้คุณคิดขบคิดเยอะแต่ให้คุณค่อยเป็นค่อยไปคิดอย่างมีสติแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณเห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้คิดให้รอบคอบก่อนทำอย่าฟุ้งแล้วก็คิดว่ามันควรจะดีมันคงจะทำกำไรได้แล้วก็ตัดสินใจทำอะไรไปโดยชั่ววูบนะอันนี้ก็ต้องคิดให้วิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนด้วยนะแต่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องการงานค่ะเพราะว่าทั้งราศีมังกรแล้วก็ทั้ง10เรือน10เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานหมดเลยและราหูเหนือด้วยคือการเดินข้างหน้าไปหาจุดมุ่งหมายหรือการประสบความสำเร็จปีนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะในเรื่องหน้าที่การงานบอกแบบนี้แต่ต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีมีสติในการดำเนินชีวิตให้มากนะไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำคุณก็จะได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็จะมีกิจการที่ก้าวหน้ามากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นแบบนี้ได้แต่มันจะค่อยๆเป็นอย่างช้าๆนะแล้วก็ต้องคิดอย่างวิเคราะห์รอบคอบวางแผนให้ดีก่อนนะอย่าแบบไปทำอะไรที่มันแบบว่า แบบตัดสินใจชั่ววูบมันก็จะไม่โอเคหรือถ้าเกิดคุณเป็นฟรีแลนซ์นะคุณก็อาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ได้โอกาสดีๆเข้าไปทำหรือคุณอาจจะได้ทำสัญญาเซ็นสัญญากับ องค์กรขนาดใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรข้ามชาติหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นบริษัทไซส์แบบที่คุณทำหรือไปร่วมงานด้วยแล้วมันจะมีความมั่นคงมากขึ้นก็เป็นไปได้พลังงานค่อนข้างจะดีมากเลยนะ ต่อมาค่ะมาการ์ดที่เปิ้ลทำเองนะเป็นการ์ดที่บอกว่าข้อความบุญควรจะไปทำบุญทำทานอะไรดีหรือจะไปไหว้พระขอพรอะไรดีสัก3ใบเนาะเราถูกจริตกับแบบไหนเราก็ไปทำแบบนั้นได้นะคะโมทนาบุญทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะไม่ว่าคุณจะทำแบบไหนก็ตาม นะมาเอาใหม่ตกโอ้กระเด็นกระดอนเอาใหม่ค่ะ3ใบนะมา วิญญาณเร่ร่อนอะทำบุญให้กับวิญญาณเร่ร่อนมันอาจจะหมายถึงโอ้ดูน่ากลัวตกใจเนาะก็อาจจะเหมือนแบบทำสังฆทานกรวดน้ำเวลาเราอุทิศส่วนกุศลนะคะทำบุญอะไรต่างๆก็ อุทิศหรือว่าแผ่เมตตาให้กับวิญญาณเร่ร่อนด้วยให้เขาไปผุดไปเกิดอะไรแบบนี้เนาะก็ช่วยได้หรือบางทีมันก็มีเหมือนมีแบบทำบุญให้กับเขาเรียกนะเด็กที่ถูกทำแท้งเนาะวิญญาณเร่ร่อนต่างๆสัมภเวสีอะไรเงี้ยคุณก็ไปร่วมบุญแบบนั้นได้เช่นกันนะคะก็ดีเนาะมันก็จะช่วยได้ พญาครุฑค่ะใครนับถือพญาครุฑก็ไปไหว้ได้นะคะ โอเคปีนี้เป็นปีของท่านด้วยนะเพราะรู้สึกว่าท่านจะคุ้มครองให้ทุกอย่างก้าวหน้าแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยพญาครุฑเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พูดถึงเรื่องอำนาจบารมีด้วยเนอะพอคุณขึ้นมาเป็นแบบเกี่ยวกับหน้าที่การงานความยิ่งใหญ่การประสบความสำเร็จการไหว้พระยาครุฑนี่ก็เข้ากับคุณมากเหมือนกันถ้าเราอยากก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานแนะนำนะ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมค่ะก็จะช่วยให้คุณมีความสุขเนอะเจ้าแม่กวนอิมเปิ้ลก็คิดว่าอาจจะช่วยในเรื่องความรักได้บางทีเรามีปัญหาเรื่องความรักเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยเจ้าแม่กวนอิมก็จะช่วยเมตตาให้คุณมีความสุขขึ้นได้นะอ่ะประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอันนี้ไปไหว้เนอะอันนี้คือเรื่องการทำบุญทำทานนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับดวงของคนราศีกุมลัคนากุมในช่วงครึ่งปีหลังค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ถ้าเกิดดูแล้วตรงแล้วชอบกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลก็ได้เช่นกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ